สวัสดีครับทุกท่าน โคกหนองนาสวนป่าลุงวีวันนี้ ผมอยู่ที่หน้าอำเภอพนมทวนนะครับ แล้วก็ อยู่ที่ พระบรมฉายาลักษณ์ของพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศร มหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตร พระบรมฉายาลักษณ์นี้สำคัญมากนะครับ เพราะว่าเมื่อปี สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า นั้น ในหลวงรัชกาลที่เก้าของเราได้พระราชทานพระราชวโรกาสให้ นายสตีเฟนนะครับ วัดคลิปนะครับ เลขาธิการ องค์การสหภาพดินนานาชาติเข้าเฝ้าทูลละอองธุลีพระบาททูลเกล้าทูลกระหม่อม ถวายรางวัลสดุดี พระเกียรติพระองค์ท่าน ก็คือนักวิทยาศาสตร์ดินเพื่อมนุษยธรรมสดุดีพระเกียรติคุณนะครับณ ชั้น สิบสี่ โรงพยาบาลศิริราช วันดินโลกหรือ World Soil Day นั้น เกิดขึ้น จากนักปฐพีวิทยานานาชาติ หกหมื่น คน มีฉันทามติรวมกันนะครับว่าให้วันที่ ห้า ธันวาคมของทุกปี ซึ่งเป็นวันคล้ายวันพระราชสมภพของในหลวงรัชกาลที่เก้าเป็นวันดินโลก อีกทั้งนะครับนักปฐพีวิทยา ของไทยยังมีส่วนในการเชิดชูพระอัจฉริยภาพของพระองค์ในการอนุรักษ์และพัฒนาทรัพยากรดิน อีกด้วยนะครับ World Soil Day หรือวันดินโลกนั้นมีภาคส่วนที่เกี่ยวข้อง ก็คือ ครับ องค์การสหประชาชาติองค์การอาหาร ขององค์การสหประชาชาตินะครับ สมาคมดินและปุ๋ยแห่งประเทศไทยนะครับเป็นการบันทึกนะครับ ความเป็นมาของวันดินโลกเพื่อให้คนรุ่นหลังได้รับทราบอย่างถูกต้องนะครับคุณผู้ชมครับและขณะนี้ผมอยู่ที่อำเภอพนมทวนซึ่งท่านนายอำเภอพนมทวนท่านวันชัยศรีวงศ์ญาติดีท่านพัฒนาการ ท่านพัฒนาการชุมชนนะครับท่านดำรงสมหอมนะครับแล้วก็ทุกภาคส่วนในอำเภอนี้นะครับ ร่วมกันจัดงานวันดินโลกขึ้นมาซึ่งน่าจะเป็นครั้งแรกณที่อำเภอแห่งนี้รู้สึกเป็นเกียรติมากๆนะครับ นะครับขอบพระคุณทุกท่านเป็นอย่างสูงนะครับเดี๋ยวเราเดินชมงานข้างในกันซึ่งมีนิทรรศการมากกว่าสิบนิทรรศการด้วยกันนะครับอีกทั้งในวันนี้ท่านผู้ว่าราชการจังหวัดกาญจนบุรีก็จะมาเปิดงานด้วย อีกทั้งท่านดำรงสมหอมก็ได้ เรียนไปถึงท่านรัชนีโพธิสัตยานะครับพัฒนาการจังหวัดกาญจนบุรีท่านก็มีความยินดีและก็ให้ความช่วยเหลือและก็มาร่วมงานในวันนี้ด้วยครับเดี๋ยวเดินดูข้างในนะครับขอบคุณมากครับสวัสดีครับ